สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดหัวข้อเรื่อง กฏของชีวิต ก่อนอื่นพี่ต้นไม้ต้องบอกทุกๆท่านก่อนนะคะ ทุกคลิปทุกเรื่องที่พี่ต้นไม้พูด มันเกี่ยวกับเรื่องของ จิตวิญญาณ แล้วก็เรื่องของ กฎของแรงดึงดูด แล้วก็เรื่องของ จักระ แล้วก็เรื่องของการมหัศจรรย์ในชีวิตของเรา การมหัศจรรย์ในตัวเรา แล้วก็ การ ทำอย่างไรเราถึงจะ รู้ ความลับของ จักรวาล หรือความลับของธรรมชาตินั่นเอง ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องนี้นะคะ เข้าไปศึกษาได้นะคะ ช่องของคนที่เขาชอบคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มันมีหนังสือเยอะแยะมากมายที่เรา จะต้องค้นหา ประวัติศาสตร์และสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็มีหลายๆคนเขาก็ ทำเรื่องนี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จ เขาก็ ค้นพบตัวเอง แล้วก็ ค้นพบ ความสุข แล้วก็ ค้นพบความ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ และหัวข้อที่พี่ต้นไม้จะพูดในวันนี้นั้นก็คือ เรื่องของ คำว่ากฏของชีวิต กฏของชีวิตนั่นก็คือ ความเชื่อ ความรัก ความศรัทธา ความ มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ ความที่เรา รู้จัก ตัวเราเอง กฏของชีวิต แบบ ธรรมชาติ ก็คือตัวเรานี่แหละ มันเป็น สิ่งที่เราต้องรู้ว่า เรา เกิดมาเพื่ออะไร แล้วเรา ต้องการอะไรที่แท้จริงในชีวิตของเรา มันแน่นอน ทุกๆคนเกิดมา ก็ต้องการ มั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตที่ดี แล้วก็มีความสุข เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเป็นคนที่ มั่งคั่งร่ำรวย เราก็จะมีความสุข ที่พี่ต้นไม้พูดนี้ ไม่ใช่มั่งคั่งร่ำรวยแค่เงินอย่างเดียวนะคะ เราต้องมั่งคั่งร่ำรวยทุกๆด้าน ไม่ว่าเรื่องของ เวลาเงินสุขภาพ ถ้าเรา พอใจในสิ่งที่เรามี แล้วก็พอใจในสิ่งที่เราทำพอใจในสิ่งที่เรารักแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำเราไม่จำเป็นต้อง ร่ำรวยมหาศาล เราเคยเห็นไหมคนที่เขามีความสุขนะเขาบอกว่า ความสุขนะ่ะมันอยู่รอบตัวเรา มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะ มีเงินทองมากมาย มี อะไรที่ใหญ่โตใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมใส่ของแบรนด์เนมเนี่ย บางที คนเขาก็จะเรียกว่ามีความสุขเนาะ บนโลกของ มนุษย์ที่จับต้องได้นี่เขาก็จะมองเห็นก่อน เขาถึงคิดว่าเขามีความสุข แต่ความสุขที่แท้จริงของคนที่ เห็นไหมบางคนอ่ะเขาไปใช้ชีวิตอยู่ ต่างจังหวัด แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สวรรค์บ้านนาหรืออะไรแบบนี้คือเขามีความสุขในสิ่งที่เขารักและชอบ เขาไม่จำเป็นต้อง มีเงินทองมากมาย เขาก็สามารถมีความสุขได้ วันนี้พี่ต้นไม้จะมาบอก วิธีที่ เราจะมีความสุขได้ เราไม่ต้อง วิ่งและ ไขว่คว้ามัน ความสุข มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ตัวเราเอง เรา ชอบความสุขแบบไหนล่ะ ทุกวันนี้ ชีวิตของทุกคนน่ะ ดิ้นรน ไขว่คว้า อยากจะให้ตัวเอง มีเงินมากมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็เจอ ความสำเร็จ บางคนก็ไม่พบเจอ บางชีวิตก็ มองไม่เห็นเส้นทางเลย มีแต่ความ ลำบาก เราเคยเห็นไหม ทำไมชีวิตบางคนเขาถึงลำบากจัง ทำไมบางคนเขาถึง ร่ำรวยเงินทองเหลือกินเหลือใช้ คนที่เขาร่ำรวยนั่นก็คือ เขา เป็นคนที่ รู้จักตัวเอง แล้วก็ จิตใจงดงาม แล้วก็ เขา มั่งคั่ง มาจากข้างใน โอเค พี่ต้นไม้จะ สรุปความมั่งคั่งออกมาจากข้างใน หรือความสุข หรือเขาเรียกว่า ความร่ำรวย มั่งคั่งออกมาจากภายในเป็นอย่างไรนะคะ คลิปนี้พี่ต้นไม้อาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดเยอะนะคะ คลิปมันจะยาวไป หนังเรื่องนี้ มันจะ อีกยาวไกล ถ้าใครติดตามพี่ต้นไม้ แสดงว่า คุณมาถูกทางนะคะ คุณมาถูกทาง แล้วเราจะ พบเจอความมั่งคั่ง ความสุขได้อย่างไร เรื่องนี้ มันเกี่ยวกับ จิตใจล้วนๆ จิตข้างในของเรานี่แหละ มันเกี่ยวกับจิตใจเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรา สามารถ เชื่อมต่อกับ จิตวิญญาณของเราได้ นั่นก็คือ แหล่งกำเนิดของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเรา นั่นก็คือ จิตวิญญาณของเราหรือจิตใต้สำนึกของเรา เนี่ยเราเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ใช่ตัวจริงของเราหรอกนะ เรามาอาศัยร่าง มนุษย์อยู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่มันมหัศจรรย์และมันไม่เคยตาย ก็คือจิตวิญญาณของเรา เราเคยสังเกตไหม ทำไมบางวัน เราบอกว่าเราจะตื่นตีสาม ทำไมเราตื่นตีสาม เพราะว่า จิตสำนึกของเราสั่งจิตใต้สำนึก เพราะว่าจิตใต้สำนึก ไม่เคยหลับไหล เขาไปได้ทุกที่ เขาไปได้ทุกที่และ เขาสามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง เราถูกปิดกั้นไม่ให้รู้ ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้นะคะ ฟังให้ดีๆ ฟังให้ดีๆ ฟังคลิปต่อไปนะคะ ฟังไปเรื่อยๆ ถ้าถึงเวลาที่คุณไม่หลับไหล คุณจะเจอความมั่งคั่ง ความสุข ความรัก การงาน และเป็นอิสรภาพทุกๆด้านของชีวิต มันไม่เกี่ยวกับเราอายุเท่าไหร่ มันไม่เกี่ยวกับเราอยู่ในวัยไหน เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราตื่น เราไม่ต้องไปวิ่งตามหาสิ่งที่เราอยากได้ เพียงแค่เราเข้าใจตัวเอง สื่อสารกับตัวเองให้ได้นะคะ พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ